โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเพราะว่าผม Plearn กับ Krit ในเกม Lost Miner นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ผมมาทำตามเอ่อสัญญานะคือ จะทำคลิปสอนเกี่ยวกับการขี่นกกระจอกเทศนะแต่ว่าถ้าทำแค่ขี่นกกระจอกเทศอย่างเดียวมันก็ธรรมดาไปนะ ก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยแล้วกันว่าจะมีอะไรยังไงกันบ้าง ก็ไปกันเลย โอเคนะครับก่อนที่เราจะ ดูวิธีการจับสัตว์หรือขี่สัตว์เนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่า ใน โลก Lost Miner เนี่ยมันมีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวนะครับก็ ปึ๊บ ก็อย่างแรกนะมีหมูหมูตัวนี้ มีวัวลูกวัว มีลูกไก่ไก่สองสีแบบนี้ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นลูกหมูนะครับกระต่ายลูกกระต่ายอุ้ย ล่วงไปแล้ว ตัวอะไรล่วงตัวอะไรล่วงเนี่ย ลูกแกะโอเค เฮ้ยกระต่าย แล้วก็มีลูกกระต่าย ลูกแกะแกะแล้วก็นกกระจอกเทศแล้วก็ลูกนกกระจอกเทศนะครับ ก็วิธีการขี่สัตว์ต่างๆเนี่ยก็ให้ใช้ อานนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาพิสูจน์ได้ไงว่าสัตว์ตัวไหนขี่ได้ก็บางทีก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะตัวไหนขี่ได้โอเค เดี๋ยวขอเสกกระต่ายแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ก็อุปกรณ์ที่เราต้องการนะก็คือสัตว์ที่เราจะขี่แล้วมันขี่ได้นะ กับอีกอันหนึ่งก็คือ อานนะครับโดยวิธีทำอานนะครับก็ง่ายแสนง่ายนะโดยการใช้หนังสัตว์ที่เผาแล้วหนึ่งกับ copper หนึ่งนะครับมันก็จะเอามา craft กัน เป็นอานนะครับก็โอเคผมก็ craft มาแล้วนะ ปึ๊บ ก็โดยวิธีที่ทำเอ่อหนังที่เผาแล้วนะก็ใช้ หนังที่ยังไม่เผานะก็คือ leather เนี่ยมาเผาเลยนะครับ ซึ่ง leather drop จากการฆ่าวัวนะ เราก็สามารถ craft ง่ายๆเลย เดี๋ยวรอมันเผาเสร็จนะแล้วก็เอามาให้ดู ต่อมานะครับก็เป็นการขี่สัตว์นะครับก็ เราจะมาพิสูจน์กันเลยนะกันว่าสัตว์ตัวไหนขี่ได้นะก็ขั้นแรกเป็นหมูนะผมรู้ว่าหมูขี่ได้อยู่แล้วนะแต่ก็ลองดูก็ได้ วิธีการจับนะครับก็ใช้มือใช้นิ้วนะคลิกที่วงกลมนะ ใช้นิ้วเลยนะไม่ใช่ปุ่มอะไรคือนิ้วเลย ถ้าเราคลิกสำเร็จก็จะเป็นการจับได้นะแบบนี้ ปึ๊บ คือหมูนี่ขี่ได้ผมลองแล้วนะมี achievement ด้วย กด B นะครับเพื่อ ปล่อยแล้วก็กด B เพื่อจับเหมือนกันนะมาที่สัตว์กด B เห็นไหมถ้าไม่มีมันเป็นการตี ถ้าวัวตัวนั้นไม่มีอุ้ยลูกวัวโตแล้วฮะ โอเคไก่ก็โตแล้วไก่ก็ตีไม่ได้โอเค จับไม่ได้หรอกปึ๊บ บินขึ้นไปใหม่ คือโตหมดแล้วอ่ะ คือถ้าเราเราสามารถพลาดได้สี่ครั้งนะเนี่ยครั้งที่สามแล้วครั้งที่สี่เห็นไหมพลาดได้สี่ครั้ง กระต่าย อุ้ยกดผิด เห็นไหมกระต่ายจับไม่ได้เหมือนกัน แกะก็จับแกะก็ขี่ไม่ได้นะ แต่นกกระจอกเทศขี่ได้นะ นี่ก็กดไป เอาใหม่เอาใหม่ โอเคนะครับ ก็ สรุปง่ายๆก็คือมีสัตว์อยู่สองตัวนะที่ขี่ได้ก็คือ มีหมูกับ นกกระจอกเทศนะครับ โดยที่ถ้าขี่ได้แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะ เห็นไหม สองตัวนี้มันเปลี่ยนไปนิดนึง ก็คือมีอานใส่เข้ามานั่นแหละ หมูก็เหมือนกันนะ นี่หมูตัวนี้กับหมูตัวนี้ เห็นไหมมันต่างกันนิดนึง ก็วิธีการจับมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ คือพลาดได้สี่ครั้งนะ ก็กดจิ้มให้โดนก็พอนะ ก็คือผมก็ไม่ได้มี skill การจับขนาดนั้น แล้วนี่นะฮะคือหนังที่เผาแล้วนะ ประมาณนี้เลย ก็ถ้าชอบคลิปนี้เอ่อก็อย่าลืมกด like กด share กด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผม ก็ขอโทษจริงๆแล้วกันนะครับ ที่เอ่อทำคลิปช้านะ คือติดหลายๆอย่างนั่นแหละ คือขี้เกียจด้วยแหละ นั่นแหละ คือตอนนี้มีที่เรียนแล้วไงก็เลยโอเค ว่างแล้ว ก็เลยมาทำคลิปให้ เดี๋ยวช่องมันจะร้างซะก่อนนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูจนจบ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ